สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานประจำวันที่ 10 ธันวาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้เด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย สำหรับภาคอีสานมื้อนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาอัปเดตในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดของแต่ละจังหวัดกันเลย เริ่มที่อีสานตอนบน หนองคาย 17 องศาเซลเซียส บึงกาฬ 15 นครพนม 14.6 สกลนคร 16 กาฬสินธุ์ 17.6 มหาสารคาม 17.8 ขอนแก่น 16.4 ชัยภูมิ 17 เลย 16.2 หนองบัวลำภู 15.4 อุดรธานี 15.6 ค่ะ อุทยานแห่งชาติภูเรือ อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย 9 องศาเซลเซียส อุทยานแห่งชาติภูกระดึง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย 10 องศา เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเหลือง อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย 10 องศา ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรที่สูงเลย 10 องศาเซลเซียส อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย 13 องศาเซลเซียส ถัดมามาเบิ่งที่อีสานตอนล่าง บุรีรัมย์อยู่ที่ 17.7 อำนาจเจริญ 17.7 ยโสธร 18.1 โคราช 18.6 มุกดาหาร 18.7 ร้อยเอ็ด 18.8 อุบลราชธานี 18.8 ศรีสะเกษ 19 สุรินทร์ 19.5 คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ